สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเด้อ สบายดี FC พี่น้องชาวลาวเฮา แล้วกะพี่น้องชาวฝั่งไทย พี่น้องชาวต่างประเทศเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มาพ้อกันกับน้องหล้าอีกแล้ว มื้อนี้เนาะ มื้อนี้น้องหล้าพาพี่น้องมานั่งอยู่ที่กกหมากม่วงเด้อ มานั่งชมบรรยากาศนะพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้น้องหล้าก็สิพาพี่น้องมากินตำหมากม่วง ยำหมากม่วงกันเองเนาะ บ่แม่นตำ ยำหมากม่วงเด้อจ้า มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 12 โมงเด้อพี่น้อง อากาศตอนนี้ก็กำลังฮ้อนอ้าวพอดีเลยเนาะ ตอนนี้กะกำลังฮ้อนไหม้เลยพอดีพี่น้อง เหมาะสมในการกินตำหมากม่วงอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋ย มื้อเช้านี้น้องหล้าเข้าในบ้านอีกแล้วพี่น้อง หาเอาหมากม่วงพี่น้อง มากินหมากม่วงกินเด้อพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้น้องหล้าก็อยู่ที่กกหมากม่วงนะ แต่ว่าสิบ่กินหมากม่วงกกนี้เด้อ กินหมากม่วงกกอื่นพี่น้อง เพราะว่ากกนี้มันเป็นหมากม่วงกระซอนะพี่น้อง เพราะว่ากกนี้มันเฉพาะกินเฉพาะยามสุกอีหยังมันจั่งสิแซ่บเนาะ มันจั่งหวาน เพราะว่ามันส้มแฮงหมากม่วงกกนี้พี่น้อง น้องหล้าก็เลยเอาหมากม่วงกกอยู่ในบ้านมานี่ กกใหญ่ เอามาสองหน่วยเลยมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวน้องหล้าสิเฮ็ดสู่กินเลยจ้าเนาะ เอาละพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าก็สิมายำหมากม่วงสู่กินเด้อ นี่ก็คือหมากเผ็ดที่เฮาตำมาแต่เฮือนเลยนะพี่น้อง ตำมาเลยพี่น้อง ใส่หมากเผ็ดบ่หลายเนาะมื้อนี้ นี่หมากม่วงเฮาสองหน่วยมื้อนี้เนาะ จะเป็นหมากม่วงกำลังสิเหิมเนาะ แล้วกะตอนนี้ยังดิบเด้อ เดี๋ยวเฮาก็สิทำการยำหมากม่วงกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมายำหมากม่วงเนาะ ตอนนี้เฮาก็ยำหมากม่วงก็คือเฮาต้องเฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> คือน้องหล้าเฮ็ดนี่แหละ เฮาก็สิมาใส่เกลือแป้งนัวเนาะ ใส่น้ำตอกน้ำตาล แล้วก็สิมาใส่หมากเผ็ดนำพี่น้อง มายำนำกันเนาะ มื้อนี้สิมายำหมากม่วงเหิมกับหมากม่วงดิบเลยนำกันพี่น้อง มันจั่งสิแบบมันออกสิกรอบๆ หอมๆ หวานๆ นะพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้ากะมาอยู่ที่หัวไฮ่หัวนาเด้อ นี่ประมาณนี้เด้อ เดี๋ยวน้องหล้าสิซอยไปเลยเนาะ อยู่ที่หัวไฮ่หัวนาพี่น้อง เพราะว่าอยู่เทิงเฮือนอากาศมันฮ้อนหลายพี่น้อง น้องหล้าก็เลยมาชมบรรยากาศอยู่ที่หม่องเก่าเลยพี่น้อง อยู่ที่กกมะม่วงนี่แหละพี่น้องเอ๋ย แต่ว่ามื้อนี้ <laughs> น้องหล้าบ่เอามะม่วงกกนี้เด้อ มายำเด้อพี่น้อง แต่ว่าน้องหล้าสิเอาตัวหน่วยสุกเพิ่นมากินกับข้าวเนาะพี่น้อง <laughs> มันสุกแฮงเนาะ ตัวนี้ก็ได้ ซอยๆ เข้าไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอาหมากม่วงดิบนำเด้อ เพราะว่าสิใส่แต่หมากม่วงสุกมันบ่แซ่บนะ การยำหมากม่วงต้องใส่หมากม่วงดิบลงไปนำพี่น้อง อันนี้เฮาก็พอส่ำนี้เด้อ โอ้ย เนาะ มันโคตรแบบส้มเลย มา ลองอันนี้อีกพี่น้อง ต่อมาต้องเป็นหมากม่วงใหญ่ๆเลย กรอบๆ อันนี้หมากม่วงหัวช้างเด้อ เขาเอิ้นหมากม่วงหัวช้างนะพี่น้อง น้องหล้าสิมาย้ำหมากม่วงกินมื้อนี้นะ โอ้ เบิ่งเอาพี่น้อง เสียงมันพี่น้องฟัง ขนาดว่ายังบ่ทันกินได้นี่ ขนาดว่าเฮาฟักซื่อๆ ยังดังกรอบๆเลยพี่น้อง ถ้ากินสิส่ำใดพี่น้อง เพราะว่ามันกรอบๆพี่น้อง เพราะว่าน้องหล้าแช่ไว้ในตู้เย็นคักแน่เนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้น้องหล้าเข้าไปเอาหมากม่วงพี่น้อง ทีแรกกะว่าไปหางมหอยพี่น้องมื้อวานนี้เนาะ แต่ก็เลยบ่ได้หอยมานะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยได้หมากม่วงมาเนาะ หมากม่วงก็มันคักเลยพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้กะกินกับน้องสาว จนเคิ่งกะซามเลย กินสามหน่วยพี่น้อง เพราะว่าออกแต่ในบ้านแล้วมันอากาศมันแดด อากาศมันฮ้อนหลายเนาะ ก็น้องหล้าก็เลยมาย้ำหมากม่วงกินกับน้องสาวพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาย้ำหมากม่วงกินอีกแล้ว ให้ไก่กิน คิดว่าสิซิมคักๆ อื้อหือ บอกเลยหมากม่วงกกนี่กรอบกรอบพี่น้อง กรอบแฮง สุดยอดแฮงพี่น้อง โอ้ย ไผได้กินกะติดอกติดใจว่าซั่น เดี๋ยวเฮาขอส่ำนี้ นี่เลยพี่น้อง หมากม่วงของเฮาจะมีทั้งสุกและกะดิบนำเด้อ ผสมผสานเข้ากันเนาะ แล้วน้องหล้าก็สิเอาแป้งนัว เอาเกลือ เอาน้ำตาล แล้วก็เอาหมากเผ็ดใส่ลงไปเลยเนาะ น้องหล้าสิมาย้ำนำกันเลย อันนี้ก็คือหมากม่วงของเฮาเด้อ รับรองว่าแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ย้ำกันเลยจ้า โคตรจะดีนะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ ว่าย้ำหมากม่วงของเฮามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ตอนนี้กะ โอ้โห สุดยอดมากเลย แล้วนี่หมากม่วงพี่น้อง ย้ำหมากม่วงของน้องหล้ามื้อนี้เด้อ ก็สิประมาณนี้แหละ หน้าตาของมันพี่น้อง จะมีทั้งสุกทั้งบ่สุกนำเนาะ กรอบๆหวานๆเลยพี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งเอาพี่น้อง รสชาติโคตรดีเลยนะ สิบอกให้ ไผอยากกินก็มากินนำน้องหล้าเด้อ ตอนนี้อากาศก็โคตรแดดโคตรฮ้อนเลย เหมาะสมกับการกินส้มนะพี่น้องนี่เนาะ ย้ำหมากม่วงของน้องหล้าเด้อ โอ้โห หน้าตา โอเค ตอนนี้น้องหล้าพร้อมแล้วเด้อ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วเนาะ หมากม่วงก็พร้อมเนาะ น้องหล้าพร้อมแล้วสิกินพี่น้อง พี่น้องเด้ พร้อมหรือยังเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ๋ย มากินย้ำหมากม่วงนำกันเด้อ ตอนนี้เฮาก็สิเมี้ยนพวกนี้ก่อน ออกไปข้างๆพี่น้อง <laughs> เมี้ยนเอาออกก่อนเนาะ พวกนี้เนี่ย มาไว้นี่พี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้น้องหล้าก็สิมากินยำหมากม่วงเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินยำหมากม่วงนำกัน พี่น้องป้องปายเอ๋ย หมากม่วงแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ ทั้งกรอบทั้งหวานพี่น้อง โอ้โห กินคำแรกก็ฮู้แล้วว่าแซบปานใดพี่น้อง สุดยอดมากเลยพี่น้องเอ๋ย บางคนว่าถามน้องหล้าว่า น้องหล้ามีลูกบ่ คือว่ากินส้มคู่มื้อคู่มื้อแท้ โอ้ น้องหล้าก็เกือบจะตอบเขาว่ามี แม่นเลยนะพี่น้อง <laughs> แต่บังเอิญว่าเฮาสิบ่ฮู้ว่าเฮาสิมีลูกกับไผพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาโสดว่าซั่น <laughs> โอ้ บรรยากาศดีขนาด ตอนนี้เย็นแฮง เฮ้ย <laughs> มองเฮาตก <laughs> กินอย่างงามๆ ย้านลิปสติกออกว่าซั่น กินงามๆ กินจั่งใดบัดนี้ เดี๋ยวน้องหล้าสิกินให้เบิ่งเด้อ กินงามๆ แบบว่าบ่อยากให้ลิปสติกมันออกนะพี่น้อง <coughs> แต่ว่าอันที่เหลือที่จากเฮาสับหน่อยหนึ่งนี่แหละ ใส่บ่เบิดนะ มันเลยเหลือหน่อยหนึ่ง เฮาก็เลยกินมะม่วงสุกแก้ความเผ็ดของเฮาพี่น้อง เอาเปลือกมันออกเด้อ เดี๋ยวเฮาสิหากกนี่เลยพี่น้อง จักสิมีหรือบ่มี กกมะม่วงสุก ได้กินสุกๆ พร้อมพี่น้อง สุดยอดมากเลย <laughs> กินแล้วให้ไกลพร้อมพี่น้อง ว้าย มื้อนี้เฮาก็กินหมากม่วงสมใจอีหลีพี่น้อง สะใจแฮงพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้กินหมากม่วงทั้งสองหมากเลยเนาะ แล้วก็กรอบๆ มันๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง มาตำหมากม่วงกิน โอ้ย มื้อนี้ยำหมากม่วงสุดยอดหลายพี่น้อง เดี๋ยวก่อนกลับน้องหล้าสิลักหมากม่วงไปนำพี่น้อง บ่ลักหมากม่วงเขา หาเบิ่งแหน่เบิ่งเจ้าของพี่น้อง โอเค ตอนนี้เฮาสิพาพี่น้องมายืนตากแดดก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง น้องหล้ากำลังเงยหน้าหาหมากม่วงสุกอยู่นะพี่น้อง บ่ฮู้มันสิมีหรือบ่ ถ้ามีเฮาก็สิเอา ถ้าบ่มีเฮาก็บ่เอาพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมะม่วงสุกก่อน ป๊าดโถ มันอยู่สูงขนาด เดี๋ยวเฮาสิหาไม้ไปตอยกันเลยพี่น้อง เบิ่งกันนำกันเลยเนาะ ว่ามะม่วงมันอยู่สูงปานใดพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิตอยมะม่วงลงเลยพี่น้อง ลักเข้ามา <laughs> ลักเข้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มะม่วงสุกอยู่ปลายฟ้าพุ้น พุ้นแหละ มะม่วงสุกมันอยู่พุ้นพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้มะม่วงสุกพี่น้อง อย่างบักหลายๆนะ แต่ว่าน้องหล้าเก็บแค่นี้นะ เดี๋ยวเจ้าของเขามาว่าซั่น <laughs> เก็บแค่นี้เด้อ เดี๋ยวเฮาสิมากินมะม่วงสุกนำกันอีกพี่น้อง กินมะม่วงสุกแล้วเฮาจั่งสิค่อยกลับเด้อเนาะ นั่งกินอยู่นี่เลย ให้เจ้าของมาเห็นว่าซั่น กินนำกันเลยเด้อ ตอนนี้เฮาก็สิมากินมะม่วงสุกกันเลยพี่น้อง มากินนำกันเลย เดี๋ยวเฮาก็สิจ่งไว้ให้ย่าเฒ่าเฮาจักสองสามหมากเด้อ จ่งให้ลาวกินกับข้าวเนาะ เดี๋ยวเมือแล้วก็สิแวะให้ลาวนำพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮาก็กินเองก่อนพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิหาเมือให้ย่าเฒ่าประมาณสองสามหน่วยนี่แหละเนาะ เฮาสิกินประมาณหน่วยหนึ่งสองหน่วยก็พอพี่น้อง เพราะว่าเฮายังบ่ทันเฒ่านะ ให้ลาวได้กินกับข้าวว่าซั่น นี่พี่น้อง มะม่วงสดๆร้อนๆเลย โคตรหวานเลยพี่น้อง อื้อหือ กินแบบซิวๆก่อนพี่น้อง ลักมะม่วงเขาเจ้านี่หวานอีหลี <laughs> มะม่วงลักโคตรแซ่บเลย โคตรหวานอีหลีพี่น้อง <laughs> อื้อหือ มะม่วงลักนี่แซ่บจังซี่เอง เว้าหยอกเด้อพี่น้อง บ่ได้ลักดอก ของพี่น้องเฮานี่แหละ <laughs> โห อีมี มันถึกแม่นะลูก ให้ลูกนำพี่น้อง อื้อหือ มันโคตรแซ่บเลย อื้อหือ แซ่บแฮงพี่น้อง แฮงกินแบบเล็มกินในมันนี่แฮงแซ่บพี่น้อง <laughs> กินกับข้าวฮ้อนๆ โคตรยอดเลย ไปกินอีกหมากหนึ่งเด้อ สามหมากนี้ก็สิไว้ให้ย่าเฒ่าเนาะ ດຽວເພິ່ນຂອງ ເພາະວ່ານ້ອງຫຼ້າວ່າຊິໄປເກັບໝາກມ່ວງໃຫ້ກິນວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນວ່າເອົາມາແດ່ເດີ ຊິກິນກັບເຂົ້າວ່າຊັ້ນ. ດຽວນ້ອງຫຼ້າຊິເອົາເມືອໃຫ້ລາວຈັກສາມໜ່ວຍນີ້ແຫຼະ. ດຽວນ້ອງຫຼ້າຊິເກັບເພີ່ມອີກເດີ ເພາະວ່ານ້ອງຫຼ້າຍັງເຫັນໂຕມີໜ່ວຍສຸກຢູ່ເນາະ ຢູ່ເທິງ. ຫວານໆ ພີ່ນ້ອງ ກົກນີ້ ແຕ່ວ່າກິນດິບຫັ້ນມັນໂຄດສົ້ມເລີຍເດີ ຊິບອກໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າບາດເຮົາກິນຍາມສຸກນີ້ ໂອ້ໂຫ ບອກເລີຍວ່າກິນກັບເຂົ້າກະສຸດຍອດມາກ. ຄວາມຫວານບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ ນ້ຳຕານຊິເອີ້ນເອື້ອຍແລ້ວເນຍ. <laughs> ຄວາມຫວານບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເດີ ນ້ຳຕານເອີ້ນພີ່ແລ້ວນະເນຍທຸກຄົນ. ດູ ດູ ນີ້ ກິນດັ່ງນີ້ ອະລ່ອຍມາກ. ຕອນນີ້ກິນແບບບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງວ່າສະຕິກ ອະໄລ ສະຕິກມັນຊິອອກນະ ບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ອອກແຫຼະ ອອກກະຢ່າມັນພີ່ນ້ອງ. ມັນແຊບຫຼາຍ. ໂອ້ໂຫ ແບບມັນໂຄດແບບ ສຸດຍອດມາກເລີຍ ຫວານມາກທຸກຄົນ. ເນື້ອ ເນື້ອ ເນື້ອ. ກິນແບບຄົນລວຍວ່າຊັ້ນ. <laughs> ບັນຍາກາດກໍສົດຊື່ນອີ່ຫຼີ. ເບິດແລ້ວ. ແຊບປານນີ້ ດຽວເອົາໃນມາປູກເລີຍພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຕ້ອງກິນໃຫ້ມັນລະອຽດນະ ເສຍດາຍຂອງ. <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາກະອີ່ມເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ທັງໝາກມ່ວງ ໄດ້ທັງຍຳໝາກມ່ວງ ໄດ້ທັງໝາກມ່ວງສຸກນຳພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ກິນມື້ນີ້ສຸດຍອດມາກເລີຍ ແຊບຫວານອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ໝາກມ່ວງນີ້ ຊິບອກໃຫ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນຈັ່ງຊີ້ກໍສຸກແລ້ວໄດ໋ ສຸກເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າກິນທາງໃນມັນຈະແຊບຫຼາຍ. ໂອເຄກັນເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນ້ອງຫຼ້າກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ ໄວ້ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ໃຜທີ່ມັກຄລິບນີ້ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດ Subscribe ໃຫ້ນ້ອງຫຼ້າແດ່ເດີ ແລະກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງພ້ອມເດີ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປຂອງນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງຫຼ້າກໍຊິຂໍຕົວໄປກ່ອນເດີ ໄວ້ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.